สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจ ดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะครับแบบ Timeless คุณสามารถจะย้อนกลับมาดูได้ทุกๆ 3 เดือนสำหรับคลิปนี้นะครับ ในหัวข้อในครั้งนี้ในคลิปนี้นะครับคือหัวข้อคุณจะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาได้อย่างไรนะครับ ให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูณตอนนี้นะครับทำสมาธิตั้งจิตตั้งใจนะครับ ทำจิตใจให้โล่งโปร่งสบายทำให้มีความสุขนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรมากทำโล่งๆโปร่งสบายเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสับไพ่นะครับ ตั้งจิตไปด้วยนะครับ กล่องที่ 1 กล่องที่ 2 กล่องที่ 3 กล่องที่ 4 กล่องที่ 5 มีไพ่ทั้งหมด 5 กล่องนะครับ กล่องที่ 1 กล่องที่ 2 กล่องที่ 3 กล่องที่ 4 และก็กล่องที่ 5 นะครับ ให้ทำจิตให้เป็นสมาธิ และกล่องไหนรู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะครับ กล่องไหนรู้สึกถูกชะตามากที่สุด ให้เลือกเพียง 1 กล่องเท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่เลือกกล่องที่ 1 นะครับ ไพ่ขึ้นเป็น 5 ดาบนะครับ คุณจะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาได้อย่างไรนะ มันเป็นในเรื่องของพลังงานของ สิ่งที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเองนะจากประสบการณ์นะ จากเรื่องราวที่ผ่านๆมานะ จากรักที่ทั้งดีทั้งไม่ดีนะไพ่ขึ้นว่าคุณเจออะไรมาเยอะแยะมากมาย คุณมีประสบการณ์เยอะนะในเรื่องของความรักนะ แล้วสิ่งต่างๆที่จะได้รับความรักที่ดีเนี่ยมาจากประสบการณ์ของคุณล้วนๆเลยนะ คุณมี ใจสามารถสแกนได้แหละว่าในเรื่องความรักคุณจะเป็นยังไงคุณจะเป็นแบบไหน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ ไม่ว่าคุณจะ อยากมีความรักแบบไหนคุณจะได้ดังใจได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วดูซิว่าเอกลักษณ์นะครับของคนกองนี้นะรักกองนี้กองหนึ่งเนี่ยเอกลักษณ์ของคุณเป็นอย่างไรนะดูซิ เอกลักษณ์ของคุณนะครับคุณเป็นคนแต่งตัวเก่งนะเวลาคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณเป็นคนแต่งตัวเก่งหรือลองฝึกฝน แต่งตัวให้เก่งมากขึ้นนะจะดึงดูดความรักที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นหลงไหลดอกไม้นะคุณมีความสวยคุณมีความงามหรือเสริมความเกี่ยวความงามเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเนี่ยแต่งตัวให้เก่งหรือคุณแต่งตัวเก่งเนี่ยก็ลองสร้างการแต่งตัวที่แปลกแตกต่างเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองดีๆนะจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดความรักที่ดีเนี่ยเข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองนะครับแล้วก็มันทำให้เหมือนอะไรที่มันแบบดูหน้าซึมๆซึมๆเนี่ยทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขคุณมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะความมั่นใจนี่แหละเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณเองรวมไปถึงการแต่งเนื้อแต่งตัวการแต่งหน้าแต่งตาการเปลี่ยนทรงผมลุคใหม่สไตล์ใหม่ยิ่งทำให้เป็นสิ่งดูดที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของจุดเด่นของคุณที่ดึงดูดความรักดีๆนะครับจุดเด่นของคุณ จุดเด่นของคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วยนะครับจุดเด่นของคุณคือความใจเย็นจุดเด่นของคุณคือ คุณสามารถรอคอยความรักได้นะครับนั้นในสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์ที่เวลาใครอยู่กับคุณด้วยแล้วเนี่ยมันเป็นในจุดพลังงานของความ เย็นความสบายนะความรู้สึกดีๆนะความรู้สึกมีความสุขนะคืออยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกอบอุ่นใจนะคุณเป็นเหมือนแบบพ่อพระแม่พระนะใครอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจนะก็ถือเป็นจุดที่ดึงดูดนะความรักที่ดีเข้าหาด้วยใครที่อยู่ใกล้คุณใครที่เข้าหาคุณคุณนำจุดเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นนะเวลาใครอยู่ด้วยก็รู้สึกมีความสุขรู้สึก รักคุณชอบคุณมันก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่คุณเองเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ มาดูซิว่าเราภาพในสายตาคนอื่นนะมองคุณอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเทหมดหน้าตักคุณเป็นสายเปย์หรือเปล่านะมีอะไรก็อยากจะให้อะไรก็อยากจะเปย์ไปหมดนะคุณเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือนะคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วในเรื่องของความรักนะมันเหมือนแบบไม่อยากจะรีรอไม่อยากจะอะไรแล้วอะคือมันก็อยากจะได้ความรักที่ดีๆนะคนภาพสายตาคนอื่นเนี่ยเขาก็มองว่าคุณเป็นคนดีนะคุณชอบช่วยเหลือคนอื่นคุณอยู่ในศีลในธรรมคุณเป็นคนที่ไม่หลอกลวงใครเป็นคนที่จริงใจนะคนรอบข้างค่อนข้างจะมอง คนที่จะเขาคนอื่นที่เขามองคุณเนี่ยค่อนข้างจะมองดีมากๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วคนก็มองว่าคุณก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเพราะจากสีหน้าจาก การปฏิบัติตนจากการเข้าหานะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะเป็นจุดที่ดีด้วยซ้ำไปแล้วก็มองว่าคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปที่ผ่านโลกมาเยอะแล้วก็เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าสิ่งที่ต้องระวังล่ะนะครับสำหรับกล่องนี้ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นตาสว่างนะก็ต้องมีสติเข้าไว้นะเลือกคนที่ใช่เลือกคนที่ชอบนะครับสิ่งที่เป็นแรงดูดเนี่ยคุณจงทำจิตใจให้ดีนะครับแล้วสิ่งที่ จะได้รับความถูกใจก็จะบังเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ดึงดูดความรักที่ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาจากแรงปรารถนาแรงสิ่งที่คุณต้องการนะครับนั้นสิ่งที่คุณไม่ชอบนะก็จงอย่า สิ่งที่ไม่ชอบก็จงอย่าทำสิ่งที่ชอบก็จงทำในสิ่งที่รักที่อยากจะได้นะครับในเรื่องความรักดึงดูดใจอยู่แล้วเพียงแค่คุณต้องสร้างแรงปรารถนาดึงดูดอะไรดีคือเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดโลกนี้คุณผ่านอะไรมาเยอะหรือผ่านอะไรมามากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่มันเป็นจุดที่คุณต้องสร้างขวัญและพลังใจที่ดีและรักดีๆก็จะบังเกิดกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะครับกองที่2เป็นอย่างไร กองที่2ไพ่ขึ้นในเรื่องของอัศวินถือไม้นะครับอัศวินถือไม้เนี่ยคุณคือเป็นการที่คุณเนี่ยลุยนะม้านะมีม้านะ คือลุยเข้าหาความรักนะชอบลุยชอบจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปค้นหาไปไขว่หาความรักเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคน extrovert ด้วยซ้ำไปนะในการที่จะชอบเข้าหาชอบพูดชอบคุยนะเป็นคนที่ เก่งในทุกๆด้านเก่งในทุกเรื่องนะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วเอกลักษณ์นะครับของคนกองนี้เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นคนที่คือเป็นคนที่แบบเจอใครที่ตกทุกข์ได้ยากไม่ได้ชอบช่วยเหลือหรือเป็นคนที่แบบดีอะ <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของเอกลักษณ์ของตัวคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่ ใส่ใจความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของผู้คนคนรอบข้างนะครับเป็นคนที่มีความยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะใครเห็นใครก็รู้สึกเอ็นดูคุณนะนะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของอิสรภาพคุณเป็นคนรักอิสระนะเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากนะโกรธง่ายนะหายไวถึงโกรธแล้วหายแป๊บเดียวนะไม่ได้แบบโกรธใครข้ามวันข้ามคืนหรอกนะเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างจะไม่อยากจะคิดอะไรเยอะอะไรมากกับใครมากนักนะครับและเป็นคนที่ชอบศิลปะถ้าชอบศิลปะด้วยเนี่ยค่อนข้างตรงนะคือพลังงานของการที่แบบชอบวางแผนชอบคิดชอบศิลปะชอบไปเที่ยวชอบที่จะไม่ชอบอยู่กับที่ไม่ชอบอยู่เฉยๆเป็นพลังงานที่แบบอยากจะมีความสุขในแบบที่ตัวเองอยากจะให้มีอยากจะให้เป็นนั่นเองนะครับเป็นคนรักอิสระนะครับ มาดูเรื่องของจุดเด่นนะจุดเด่นของคนกองนี้นะจุดเด่นที่ดึงดูดความรักที่ดีเข้ามานะครับ ไพ่ขึ้นเป็น strength นะความเข้มแข็งความแข็งแกร่งนะเนี่ยการที่คุณมีความแกร่งเนี่ยการที่คุณมีความคิดบวกมีพื้นฐานชีวิตที่ดีนะจุดเด่นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดที่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ใครเข้ามาหรือความรักดีเข้ามาเนี่ยเขามีความอุ่นใจนะแล้วเป็นสิ่งที่มันเหมือนใครเห็นปุ๊บเฮ้ยทำไมคุณดูมี การแต่งตัวมีภูมิมีฐานนะแต่งตัวเก่งทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดเนี่ยมีความแกร่งในทุกด้านนะเหมือนเวลาคนมองแล้วปุ๊บเขารู้สึกอุ่นใจรู้สึกมีความสุขรู้สึกแบบปลื้มปิติโดยที่ไม่ทราบสาเหตุสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นของคุณอยู่แล้วนะครับ แล้วมาดูซิว่า ภาพในสายตาคนอื่นเนี่ยมองคุณอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นความสำเร็จนะไพ่สายตาว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคุณเป็นคนที่เก่งนะคุณแต่งตัวดูดีนะคุณมีภูมิฐานนะไม่ใช่ว่าคุณ จะไปหลอกใครนะคือคนมองแบบนั้นว่าคุณคุณดูดีนะคุณมีความเก่งนะถึงแม้ว่าเขายังไม่รู้จักโปรไฟล์อะไรคุณก็ตามแต่ first impression เนี่ยคุณค่อนข้างดีมากๆนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของนางฟ้าค่อนข้างมีความสวยมีความหล่อนะมีความดูดีอยู่แล้วถึงแม้ว่าหน้าตาเป็นยังไงก็ตามไม่สำคัญเลยแต่ว่าลุคสไตล์ของตัวคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะเป็นสิ่งที่มีอยู่ตัวคุณอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับมาดูสิ่งที่ต้องระวังกันบ้างนะครับ สิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นคว้าชัยนะในเรื่องของความที่คุณเองต้องเตรียมใจให้เยอะๆนะในเรื่องของความรักมาเป็นสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของใจที่คุณเองต้องเตรียมใจในการ ไขว่หาความรักบางอย่างนะคุณสร้างแรงดูดต่างๆที่มันมีอยู่กับตัวอยู่แล้วอะไม่ต้องไปคิดเยอะนะคือมั่นใจตัวเองดีที่สุดเลยเพราะไพ่ว่ามันสามารถคว้าชัยในเรื่องความรักได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็รักที่ดีรักที่ใช่มันจะเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่จะดึงดูดเข้าหาตัวคุณไม่ต้องไปคิดอะไรอะไรมากทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการสร้างใจให้มีความเข้มแข็งนะครับแล้วรักที่จะดึงดูดเข้าหาคุณรักดีๆจะเข้าหาคุณมันอยู่ที่ใจตัวคุณต้องการรักแบบไหนส่งพลังงานแรงปรารถนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงแรงดึงดูดพลังงานจักรวาลจะหนุนนำให้ในเรื่องของความรักไปที่ทางดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ สำหรับคนที่เลือกกล่องที่3นะครับกล่องที่3ไปขึ้นเป็น8ถ้วยนะครับ คือพลังงานของ8ถ้วยนะครับบ่งบอกในเรื่องของตัวตนตัวคุณนะในเรื่องของการที่พยายามจะเดินออกจากจุดเดิมๆพยายามที่จะหาหนทางแห่งความรักหาหนทางแห่งความสำเร็จนะหาหนทางให้ตัวคุณมีความสุขมากขึ้นพยายามจะหาแรงดึงดูดด้วยรักดีมาโดยตลอดนะครับบางทีมันเลือกทุกบ้างพลาดบ้างพลั้งบ้างนะเป็นเรื่องพลังงานของใจที่คุณต้องสร้างความเข้มแข็งเยอะๆนะดูซิว่าเราเอกลักษณ์หลักของคุณกองนี้เป็นอย่างไรนะครับถึงแม้ใจเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรนะแต่เรามีเอกลักษณ์ของตัวคุณอยู่แล้วนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นความเคารพนะคุณมีความแกร่งคุณมีความอดทนสูงนะครับเวลาทำอะไรก็ตามคุณไม่เคยย่อท้อไม่เคยยอมแพ้คุณอดทนได้นะถึงแม้ว่ามันจะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่คุณมีสิ่งที่ดีตรงนี้เวลาคนที่รู้จักคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ อดทนรอได้ไม่ว่าเขาให้รอแค่ไหนคุณก็รอนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของกีฬานะคุณเป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่มีภูมิฐานเป็นคนที่ร่างกายกำยำแข็งแรงนะครับหรือว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไงแต่ว่าคุณแข็งแรงดีมันทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ที่เวลาคนมองเอ๊ะทำไมคุณดูผิวพรรณร่างกายอะไรมันดูแบบสมบูรณ์แบบนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นถ้าคุณได้ดนตรีเป็นเนี่ยค่อนข้างเป็นเสน่ห์ที่ดีเหมือนกันนะเป็นเอกลักษณ์ของคุณได้ด้วยนะรวมไปถึงการร้องเพลงการเล่นดนตรีต่างๆหรือว่าภูมิฐานของคุณดูเหมือนเป็นคนเล่นดนตรีหรือเปล่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีหรือเปล่าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ที่ดีที่คุณมีอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของจุดเด่นนะครับของคุณที่จะดึงดูดความรักดีๆนะจุดเด่นของคุณเป็นอย่างไร จุดเด่นนะครับไพ่ขึ้นเป็น Temperance นะครับในเรื่องของการที่ เวลาคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย Temperance คือคุณสามารถปรับเปลี่ยนปรับใจประคับประคองใจที่ดีเจอความทุกข์อะไรมาคุณปล่อยวางได้ไวนะจุดเด่นตรงนี้เป็นสิ่งที่ไม่ว่าความรักมาในรูปแบบไหนก็ตามคุณรับฟัง คุณพูดคุยคุณชอบที่จะเข้าหานะมีปัญหาอะไรก็เคลียร์นะมีปัญหาอะไรก็พูดก็คุยชอบช่วยเหลือทำให้ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยอยู่ใกล้คุณก็รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขคุณเป็นเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เข้าหาพูดคุยหรือเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่นุ่มนวลนะเป็นคนที่รับฟังไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามน้อยมากไม่สำคัญแต่เหมือนเวลาการกระทำของตัวคุณดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะซึ่งนี้จะเป็นจุดเด่นมากๆเลยที่ดึงดูดให้รักดีๆเข้าหาตัวคุณโดยที่คุณเองจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ มาดูในเรื่องของภาพในสายตาของคนอื่นที่มองคุณนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นที่รู้จักนะไพ่สายตาคุณเป็นค่อนข้างจะเป็นคนที่เหมือนแบบมนุษยสัมพันธ์ดีอ่ะ ชอบพูดชอบคุยชอบเจรจาชอบเข้าหานะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลานะมีไปนู่นไปนี่ไปนั่นทำไมมีคนรู้จักเต็มไปหมดเลยนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นห่วงเป็นใยนะคุณเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างชอบช่วยเหลือนะคนสายตาคนภายนอกก็มองอุ้ยทำไมคนคนนี้เป็นคนที่ทำไมชอบช่วยเหลือคนอื่นจังเป็นคนที่ใจดีจังเป็นคนจิตใจดีจังเลยนะเป็นคนดีในสายตาผู้คนนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะครับอ่ะมาดูซิว่าสิ่งที่ต้องระวังล่ะสำหรับคนเก่านี้ ไพ่ขึ้นเป็นเบื้องหลังนะมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องจัดบริหารจิตใจตัวคุณให้พร้อมนะการที่จะดึงดูดความรักดีๆเข้ามาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการปฏิบัติตนไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณมีแล้วแต่เป็นเรื่องของใจปัจจุบันของตัวคุณด้วยที่ต้องสร้างพลังใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะบ่งบอกในเรื่องของพลังงานใจที่ต้องมีความเข้มแข็งนะคือใจที่มีความเข้มแข็งไม่ว่าคุณจะปรารถนารักแบบไหนรักแบบใดก็จะสมหวังสมปรารถนาได้ด้วยนะทุกๆอย่างเป็นเรื่องของการสร้างฐานใจให้เพียบพร้อมเพื่อจะดึงดูดรักดีๆเข้ามาเมื่อรักดีๆเข้ามาใจคุณพร้อมการกระทำคุณพร้อมทุกอย่างก็จะเพียบพร้อมได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับกองที่4นะครับใครเลือกกองที่4เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น9ถ้วยนะครับพลังงาน9ถ้วยผมบอกในเรื่องของการที่เป็นพลังงานของการระมัดระวังตัวเป็นพลังงานของการที่มันเริ่มอยากจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นมันเจอมาหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างในเรื่องของความรักจึงทำให้อยากจะมีสิ่งดีๆนะมีรักดีๆอยากจะดูรักที่มันถูกใจเข้ามานะให้มากยิ่งขึ้นนะเป็นรักที่สมหวังดังใจแต่ก็เป็นในจุดที่คุณเองต้องดูจิตดูใจเยอะๆนะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วเอกลักษณ์ล่ะของคนกองนี้เป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นสวดมนต์ <laughs> เอกลักษณ์คุณนะ ธรรมะธัมโมหรือเปล่านะชอบเข้าวัดชอบเข้าวาชอบทำบุญเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องการที่เริ่มจะรักตัวเองมันเหมือนไปพยายามที่จะหาความสุขใส่ตัวเยอะๆนะเอกลักษณ์ในเวลาคนมองก็จะมองเป็นคนที่ชอบเข้าวัดเข้าวาเอกลักษณ์ของคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดีเป็นคนชอบสวดมนต์เป็นคนที่ไม่คิดร้ายไม่คิดร้ายกับใครเลยนะเป็นคนคิดบวกมองโลกในแง่ดีและเอกลักษณ์เหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่ มันก็ทำให้ไม่ว่าทำอะไรก็ตามมันก็ไม่ทุกข์กับตัวเองจนเกินไปเพราะคุณเริ่มที่จะมองถึงคุณค่าของชีวิตมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้น ความหลงไหลนะคุณมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วนะครับเอกลักษณ์คือเรื่องของหน้าตาเรื่องของบุคลิกท่าทางต่างๆคำพูดเสียงคำจาต่างๆนะอ่อนหวานคำพูดไพเราะมีหางเสียงต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณนะครับไพ่ขึ้นต่างประเทศนะยิ่งถ้าคุณเป็นคน ที่ชอบไปท่องไปเที่ยวบ่อยๆนะในเรื่องของเอกลักษณ์ที่คุณอาจจะแต่งตัวเก่งแต่งตัวมีคลาสแต่งตัวมีแฟชั่นนะนำแฟชั่นหรือแฟชั่นปัจจุบันคุณแต่งตัวเก่งนะเป็นเอกลักษณ์ที่เวลาคนมองก็จะจดจำคุณได้หรือคุณมีหน้าตาที่น่าจดจำคุณมีการแต่งตัวที่น่าจดจำทำให้คนจำคุณได้ดียิ่งขึ้นอันนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวคุณนะครับจุดเด่นล่ะจุดเด่นที่ดึงดูดความรักดีๆเข้ามา ไพ่ขึ้น The Lover นะครับในเรื่องของจุดเด่นคือเป็นคนคลั่งรักหรือเปล่านะคือในเรื่องของจุดเด่นที่จะดึงดูดความรักดีๆนะเป็นเรื่องของความใส่ใจนะคุณเป็นคนที่ take care ดูแลนะผู้คนคนรอบข้างสิ่งนี้จะเป็นจุดเด่นไม่ว่าคุณจะพบว่าจะเจอใครไม่ว่าคนนั้นจะเข้ามาหรือไม่เข้ามาแต่คุณดีกับคนรอบข้างไปหมดเลยอะและสิ่งนี้จะเป็นจุดเด่นที่เวลารักเข้ามามันทำให้คุณมีภาพลักษณ์ที่ต่อผู้คนแต่ ไอ้จุดเด่นตรงนี้มันก็เป็นจุดที่คุณเองก็ต้องรักษาเอาไว้ด้วยเพราะว่าเป็นจุดที่ทำให้มันเกิดแต่ความสุขมันเกิดแรงดึงดูดที่เจอรักดีๆที่คุณเนี่ยเหมือนทำให้ก่อนและมันจะเกิดสิ่งดีๆเนี่ยตามมาด้วยเช่นกันนะครับเรื่องในภาพสายตาคนอื่นล่ะคุณมีภาพลักษณ์อย่างไรหรือคนอื่นมองเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพรหมลิขิตโอ้โหไพ่ขึ้นแต่ความรักนะมีแต่ความคลั่งรักนะไพ่ขึ้นความหลงใหลไพ่ขึ้น The Lover นะคือคนในสายตาคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างมองคุณดีมากๆเลยนะคุณเป็นคนที่เหมือนแบบว่า take care ดูแลดีเป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะครับเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกคนรอบข้างนะถ้าหาก ได้คบคนคนนี้หรือได้คบคุณเนี่ยเขาก็มองว่าเอ้ยคุณน่าจะเป็นอนาคตของเขาได้เหมือนกันนะดีนะเนี่ยอ่ะต่อมา ไพ่ขึ้นในเรื่องของแบ่งปันนะคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือนะครับสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คนภายนอกมักมองนะคือเวลาคุณไปพบไปเจอใครนะเหมือนคุณชอบช่วยเหลือชอบให้นู่นให้นี่ให้นั่นโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอ่ะและสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันสะสมมานานมันเลยทำให้ เกิดภาพลักษณ์ที่ดีของตัวคุณนะครับมาดูสิ่งที่ต้องระวังบ้างดูซิ สิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นดื้อรั้นนะบางทีคุณไม่ค่อยฟังใครนะบางทีทำอะไรตามใจตัวเองเยอะเกินไปหรือบางครั้งเนี่ยบางทีการที่คุณคลั่งรักบางทีคุณเข้าหาบางทีคนก็อาจจะมองคุณเจ้าชู้หรือเปล่ามันก็มีมันสามารถมองแบบนั้นได้เหมือนกันนะอันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะสิ่งที่ต้องระวังนั้นอย่าสนุกสนานจนเกินไปเพราะบางครั้งคนก็มองมุมไม่ดีได้เหมือนกันก็ต้องมีการ ดูในเรื่องของบุคลิกดูเรื่องของการที่ไม่เข้าหาคนมากจนเกินไปบางอย่างเหมือนเป็นการที่ให้มากไปหรือว่าเล่นมากไปกับคนนู้นคนนี้คนนั้นกลับกลายเหมือนเราไปจีบเขาเลยแบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันแต่สิ่งดีๆเนี่ยมันก็มีภาพลักษณ์ดีๆมันก็มีก็คงรักษาเอาไว้ดีที่สุดนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ กองที่5นะครับกองสุดท้ายสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือไม้นะครับพลังงานของการเริ่มต้นนะพลังงานของการกระทำนะในพลังงานไพ่กองที่5เนี่ยบ่งบอกเรื่องของการที่มันอยากจะเริ่มต้นกับใครสักคนอยากจะมีรักดีๆนะอยากจะมีรักมีความสุขแต่มันยังเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเป็นเพียงแค่การที่มันต้องเริ่มเอาใจใส่ตัวเองเยอะๆนะครับในเรื่องของการที่มันต้องไขว่หานะความรู้สึกดีๆความรักดีๆนะดูซิว่าแล้วเอกลักษณ์หลักของคนเกานี้เป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้น Butterfly Effect นะครับเฮ้ยคุณเป็นคนที่ มีเอกลักษณ์ในการวางแผนชีวิตที่ดีนะเป็นคนที่วางระบบวางระเบียบเป็นคนที่คิดแล้วคิดอีกในเรื่องของการทำชีวิตให้ประสบความสำเร็จทำชีวิตให้ เหมือนการวางแผนชีวิตว่าคุณจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้แล้วโอเคจะร่ำรวยจะมีหน้าที่การงานที่ดียิ่งขึ้นนะคุณค่อนข้างจะวางแผนชีวิตค่อนข้างดีซึ่งสิ่งนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของคุณนะครับไพ่ขึ้นทำอาหารเฮ้ยถ้าคุณทำอาหารเก่งนี่ยิ่งดีนะ คุณลองดูซิว่าในเรื่องของการที่หากคุณทำอาหารเป็นเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ปลายจวักเวลาคุณเจอใครพบใครลองทำอาหารให้เขากินทำให้เขาทานมันก็เป็นเสน่ห์ของตัวคุณด้วยเช่นกันเป็นเอกลักษณ์ของคุณนะต่อมาไพ่ขึ้นมนต์ดำนะไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนเล่นของนะแต่เป็นในจุดที่คุณมีเสน่ห์ไม่ว่าจะหน้าตาแบบไหนมันมีเสน่ห์ของตัวเองเนี่ยทั้งดวงตาจมูกริมฝีปากทรงผมหน้าตาการแต่งตัวเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของคุณที่เวลาคนมองก็รู้สึกหลงไหลนะครับ มาดูเรื่องของ จุดเด่นจุดเด่นของคุณที่จะดึงดูดความรักดีเข้ามาจุดเด่นของคุณคืออะไรนะครับจุดเด่นไพ่ขึ้นในเรื่องของ7ถ้วยนะครับนะคุณมีเหมือนแบบเวลาคุณจะทำอะไรเนี่ยมันเป็นเหมือนการที่เวลาจะพูดอะไรออกมามีแต่คนเชื่อนะเวลาคุณจะ สร้างไอเดียหรือว่าพูดอะไรกับใครเนี่ยใครก็ไม่มีการปฏิเสธอ่ะซึ่งนั่นเป็นจุดเด่นของคุณที่จะเจอรักดีๆด้วยซ้ำไปเพราะว่าเวลาคุณพูด คนเชื่อไม่ใช่ว่าคนมองว่าคุณเป็นคนโกหกไม่ใช่นะเป็นจุดเด่นของคุณด้วยซ้ำไปที่จะดึงดูดให้รักดีเข้ามาเมื่อคุณพูดในสิ่งที่ถูกต้องคุณพูดในสิ่งที่เป็นสัจจะนะแล้วคุณพูดในสิ่งที่มัน ไม่เกินความเป็นจริงและสิ่งนี้มันจะดึงดูดรักดีเข้ามาหาตัวคุณได้มากขึ้นหากคุณปรับเปลี่ยนพูดโกหกพูดไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นการที่มันส่งผลกระทบไม่ดีด้วยเพราะจุดเด่นตรงนี้มันเป็นเหมือนสองแง่สองง่ามนะก็จงใช้ในสิ่งที่ดีจะดีกว่านะครับ มาดูซิว่าภาพในสายตาผู้คนสร้างสายตาคนอื่นเนี่ยมองคุณอย่างไร ไพ่ขึ้นเปิดใจนะครับในเรื่องของคนรอบข้างค่อนข้างจะมองว่าคุณเนี่ยเข้าถึงง่ายนะพูดคุยง่ายสบายใจนะ มีอะไรก็อยากจะเข้ามาหาพูดคุยกับตัวคุณเพราะดูเหมือนว่าคุณเป็นคนที่มีภูมิฐานที่ดีนะแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่ดีด้วยนะเวลาคน พูดอะไรก็มีแต่คนเชื่อมันก็เลยอยากมีคนที่อยากจะเข้าหาคุณค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ทุกอย่างดีขึ้นคือมันเหมือนอยู่แล้วรู้สึกปลอดภัยอะนะคือสิ่งเหล่านี้ภาพสายตาคนอื่นก็มองว่าคุณน่าคบหาน่าจะพูดคุยด้วยนะคนรอบข้างก็อยากจะทำความรู้จักคุณนะก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีมากๆในสายตาคนอื่นที่มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องสิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นรักษาในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังคือใจตัวคุณนี่แหละบางที หลายอย่างที่คุณคิดบางทีมันก็กลัวกังวลเหมือนกันแหละนะในเรื่องของพลังงานใจที่มันต้องสร้างพลังงานใจตัวเองให้ดีรักษาใจตัวเองให้มากๆและในเรื่องของความรักมันดึงดูดที่ดีอยู่แล้วนะจุดตัวตนของตัวคุณมันดีอยู่แล้วแต่ว่าบางอย่างก็ต้องใช้เวลานะค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่านะครับไพ่ขึ้นฉับพลันนะทุกอย่างมันก็อะไรมันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยวางมันไปอะไรที่มัน เหนื่อยมันหนักเนี่ยก็ปล่อยวางไปนะเริ่มต้นสิ่งใหม่ดีกว่ารอคอยเริ่มต้นรักใหม่ๆที่เข้ามาจะดีกว่าและสิ่งที่คุณดีสิ่งที่คุณมีมันจะเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งดึงดูดรักดีๆเข้ามาหาอยู่แล้วนะครับจุดเด่นของตัวคุณก็จะเป็นสิ่งที่คุณทำไปต่อให้ดีและรักก็จะสมหวังรักก็จะได้ดักใจด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ